เนาะจ้ะเนาะ เพื่อสามีอ้อยกินนำอ้อยบ่ได้มาเบิ่งรสชาติกันนะคะเพื่อนๆว่ามันจะแซ่บบ่นะคะ เพิ่นจะมีรสชาติแบบใดอ้อยว่า น่าจะขมนะคะ ขม ขมมาก สวัสดีค่ะอ้อย Bottardchannel นะคะวันนี้นะคะอ้อยจะพาเพื่อนๆมาเฮ็ดซูชิจากบาดันหรือว่าหญ้าเจ้าชู้นะคะซอยรักษาสิวนะคะอ้อยกำลังเป็นสิวอ้อยก็เลย เอามาลองรับประทานนะคะแล้วก็ ซอยสำหรับคนที่มีความจำเสื่อมนะคะแล้วก็เป็นอัลไซเมอร์นะคะความจำเสื่อมแล้วก็ซอยรักษาสิวแล้วก็ยังซอยรักษาหลายๆอย่างมื้อนี้อ้อยจะมาชิมรสชาตินะคะแล้วก็อ้อยจะกินแล้วอ้อยก็จะลองรักษาเบิ่งนะคะว่าสิวจะหายบ่นะคะเนาะเดี๋ยวมาเฮ็ดซูชิแล้วก็ไปชิมรสชาติของเขานะคะว่าจะเป็นจั่งใดว่าจะ เหมือนซูชิที่เรากินแบบว่าห่อกับสาหร่ายห่อกับอันนั้นบ่เนาะจ้ะเดี๋ยวมาเฮ็ดซูชิจากมาดันหรือสมุนไพรมาดันหรือว่าหญ้าเจ้าชู้กันนะคะ ก็โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็น สมุนไพรมะดันหรือว่าหญ้าเจ้าชู้ที่อ้อยลวกมาแล้วนะคะ อ้อยก็จะใส่นะคะ มีฮอทดอกค่ะ แล้วก็มีปูอัดนะคะ แล้วก็มีอะโวคาโดนะคะ นี่เป็นส่วนผสมที่อ้อยกินนะคะ <laughs> ส่วนผสมหรือว่าเพื่อนๆมักใส่ผักอย่างอื่นก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ อ้อยจะเฮ็ดกินนะคะ แล้วก็มีพริกหยวกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีข้าวเนาะ ข้าวที่เฮ็ด นี่นะคะ ใส่หลายเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะคะเพื่อนๆว่าอ้อยจะเฮ็ดออกมาแล้วจะเป็นจั่งใด จ้า เสร็จแล้วจ้ะ นี่ มาชิม อ้อยเฮ็ดสมุนไพรนำ อ้อยเฮ็ดอันนี้นำเนาะจ้ะเนาะ เพื่อสามีอ้อยกินนำ อ้อยบ่ได้มาเบิ่งรสชาติกันนะคะเพื่อนๆ ว่ามันจะแซ่บบ่นะคะ เพิ่นจะมีรสชาติแบบใด อ้อยว่าน่าจะขมนะคะ ขม ขมมาก ถ้าคนบ่มักรสชาติขมกินบ่ได้จ้ะ ขมปี๋ กินเป็นยานะคะเพื่อนๆ ค่ะ ขมมาก ถ้าคนบ่มักกินยานี่ อ้อยขอบอกกินยากค่ะ ขมนะคะ ขมมาก นี่นะคะเพื่อนๆ ก็โอเคนะคะ อ้อยก็ขอตัวไปกินนะคะ นี่ก็คือซูชินะคะ จากมาดัน หรือว่าคุณย่าเจ้าชู้นะจ๊ะ เฮาจะไปเฮ็ดเป็นอย่างอื่นกินก็ได้นะคะ ไปต้มเป็นชา หรือว่าเอาไปเฮ็ดวิธีใดที่เฮามักกินเนาะค่ะ แต่ว่ามีรสชาติขมมาก เข้ากับซูชิบ่เข้าอยู่ค่ะ แต่ว่าเฮากินเป็นยานะคะ ก็โอเคนะคะ อ้อยก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ Not now my love อ้อยขอตัวไปกินก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ไปแล้วจ้า